คุณคิดว่าคุณรู้จักหน้ากากอนามัยดีแค่ไหน และคนที่จำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัยก็คือคนป่วย เพื่อป้องกันการกระจายของเชื้อโรค รวมไปถึงผู้ดูแลคนป่วยอย่างใกล้ชิด มาถึงวิธีใส่ที่ถูกต้องกันบ้าง ก่อนอื่นตรวจดูที่หน้ากากอนามัยให้ด้านที่มีสีหันออกด้านนอกและแถบเหล็กอยู่ด้านบน อย่าจับบริเวณผ้าของหน้ากาก ให้จับบริเวณสายคล้องหูแทน แล้วก็ดึงสายคล้องเข้ากับหู แบบนี้ หลังจากนั้นให้ดัดแถบเหล็กด้านบน ให้รับกับสันจมูกของเรา แล้วดึงหน้ากากด้านล่างคลุมลงมาให้ถึงใต้คาง อย่างนี้เพื่อความมิดชิด ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหน้ากาก เมื่อดื่มน้ำหรือรับประทานอาหารกลางวัน เพียงแค่ดึงลงมาไว้ที่ใต้คางแบบนี้ เมื่อทานอาหารเสร็จก็สามารถดึงกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม แต่ต้องเปลี่ยนหน้ากากเมื่อหน้ากากเปียกมาก หรือต้องแปรงฟัน ล้างหน้า อาบน้ำ ก็ให้เปลี่ยนใช้หน้ากากอันใหม่ ห้ามเก็บหน้ากากไว้ใช้ซ้ำ เพราะอาจแพร่กระจายเชื้อโรคไปตามที่ต่างๆได้ และผู้ป่วยต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่น จะบอกลาหน้ากากอนามัยได้ก็ต่อเมื่อหยุดไอและไม่มีไข้แล้ว มาถึงวิธีถอดหน้ากากอนามัยกันบ้าง ห้ามถอดจากผ้าที่ปิดปาก หรือขยำส่วนที่เปียกโดยเด็ดขาด เพราะด้านในของหน้ากากจะมีเชื้อโรคอยู่เป็นล้านๆตัว จึงให้จับที่สายคล้องแทน เมื่อใช้เสร็จหน้ากากอนามัยจะกลายเป็นขยะติดเชื้อ จึงต้องทิ้งลงถังขยะแบบมีฝาปิด หรือใส่ถุงพลาสติกแยกจากถุงขยะทั่วไปให้เรียบร้อย จากนั้นก็ล้างมือให้สะอาด ทีนี้มาดูการล้างมืออย่างถูกวิธีกันบ้าง ก่อนการล้างมือควรถอดเครื่องประดับที่นิ้วมือและข้อมือออกซะก่อน หลังจากนั้นก็ล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาด ฟอกไปทั่วๆนับ1 ถึง 20 เป็นอันว่าเสร็จภารกิจล้างมือ แล้วเช็ดมือให้แห้ง อย่าเผลอเช็ดกับเสื้อผ้าตัวเองเด็ดขาด ควรเช็ดมือด้วยกระดาษหรือผ้าสะอาดเท่านั้น ถ้าไม่มีน้ำและสบู่ ให้ถูมือด้วยแอลกอฮอล์เจล 15 วินาที ระเหยแห้งเองฆ่าเชื้อโรคได้ 99.99% ตัวเองป่วยอย่าให้คนอื่นป่วย รักเพื่อน รักครู รักพ่อแม่ เมื่อตัวเองป่วยต้องป้องกัน ใส่หน้ากากอนามัยและล้างมือ ขอขอบคุณผู้ป่วยที่ใส่หน้ากากอนามัย คุณคือฮีโร่พันธุ์ใหม่ของเรา
迫るショッカー地獄の軍団。